เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลย เราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับคลิปนี้ผมก็มาชี้เป้าบ้านสวยๆราคาย่อมเยาให้ท่านผู้ชมได้เลือกกันอีกแล้วนะครับ บ้านพร้อมที่ดินครับที่สูงน้ำไม่ท่วมแน่นอน มีบ้าน2หลังครับบ้านไม้หลังใหญ่1หลัง และบ้านปูนหลังเล็กอีก1หลังนะครับ มีเนื้อที่ทั้งหมด6ไร่กับอีก300ตารางวาครับเกือบ7ไร่เลยนะครับขาดอีก100ตารางวาได้7ไร่นะครับ เจ้าของขายเองนะครับอยู่ในชุมชนมีเพื่อนบ้านนะครับบรรยากาศดีมองเห็นวิวกังหันลม ใกล้ร้านค้านะครับและใกล้อำเภอใหม่ติดถนนลาดยางการเดินทางสะดวกสบายเลยนะครับ แปลงนี้ สวยๆคุ้มๆครับถ้าชอบก็ช่วยกดไลค์กดติดตามให้เราด้วยนะครับมาชี้เป้าบ้านสวยๆท่านผู้ชมได้เลือกกันเป็นประจำทุกวันนะครับ ถ้าสนใจก็สามารถไปดูสถานที่จริงกันได้ครับติดต่อนัดหมายกับเจ้าของได้ครับหรือสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมก็สายตรงถึงผู้ขายได้เช่นกันนะครับ ครับลดราคาพิเศษเลยนะครับปกติ 4,500,000 บาทนะครับลดเหลือเพียง 3,900,000 บาทเท่านั้นนะครับบนเนื้อที่6ไร่300ตารางวาครับแปลงนี้ วิวกังหันลมเลยทีเดียวครับ ติดถนนลาดยางนะครับ ที่ดินติดถนนลาดยางเลยพิกัดอยู่ตำบลดอนเมืองครับอำเภอสีคิ้วนะครับจังหวัดนครราชสีมาครับ เบอร์โทรรายละเอียดต่างๆอยู่ใต้คลิปนะครับเผื่อท่านใดฟังรายละเอียดไม่ทันก็สามารถเปิดเข้าไปดูได้ครับที่ใต้คลิป รวมถึงเบอร์โทรด้วยนะครับก็สามารถติดต่อเจ้าของโดยตรงได้เลยถ้าหาไม่เจอหาเบอร์โทรไม่เจอนะครับกดที่ชื่อคลิปครับหรือกดที่ลูกศรใต้คลิปก็ได้ครับเบอร์โทรรายละเอียดต่างๆเด้งขึ้นมาครับตอนนี้เราก็รีวิวดูบรรยากาศกันรอบๆก่อนนะครับดูภายนอกภายในกันนะครับ บ้านไม้อย่างสวยเลยนะครับ กับพื้นที่กว้างๆมีเพื่อนบ้านอยู่อาศัยได้จริงนะครับไฟฟ้าประปามี สนใจก็ติดต่อเข้าไปได้ครับทางเราก็เป็นเพียงสื่อกลางนะครับไม่ใช่เจ้าของนะครับ มาชี้เป้าท่านผู้ชมได้เลือกกันเท่านั้นครับสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนก่อนจากกันไปฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ